ครับผมสวัสดีครับเจอกันเหมือนเคยนะครับกับกระปุกตังนะครับศูนย์รวมงานไลน์สายฟรีวันนี้ผมก็ขอมารีวิวนะครับเว็บตอบแบบสอบถาม ipanel นะครับหลังจากที่ผม ได้ ทดลองทำประมาณ2 เดือน กว่าแล้วนะครับ ผมก็ได้แลกเป็นเงินนะครับเข้า PayPal อยู่ประมาณ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เนี่ย 7,500 บาทนะครับ สำหรับแต้มหลักๆนะครับจะได้มาจากการแนะนำเพื่อนนะครับอยู่ 20,000 กว่าคะแนนนะครับและจากคะแนนการตอบแบบสอบถามนะครับตอนนี้มีอยู่ 6,000 กว่าคะแนนนะครับประมาณ ถ้าแลกเป็นเงินนะครับจากการตอบแบบสอบถามจริงๆประมาณ 1,000 กว่าบาท1,000 กว่าบาทแล้วผมยังช่วงนี้นะครับผมไม่ค่อยมีเวลาได้ตอบแบบสอบถามเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าติดภารกิจส่วนตัวอยู่นะครับกับติดเรียนด้วย สำหรับเว็บนี้นะครับก็ สามารถสมัครทำฟรีนะครับ 100% ครับ 100% ใครที่อยากมีรายได้เสริมหรือ อยากทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับหลังเลิกเรียนก็สามารถสมัครได้ฟรีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์นะครับลิงก์สมัครเนี่ยแปะไว้ด้านล่างวิดีโอเหมือนเคย สำหรับใครๆที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน <coughs> วิธีเปลี่ยนจากแต้มเป็นเงินนะครับเข้า PayPal ไม่ใช่ว่าเราทำแบบสอบถามเสร็จปั๊บเราจะได้เป็นเงินเข้า PayPal เลยนะครับไม่ใช่นะครับเราต้องสะสมแต้มไปเรื่อยนะครับพอแต้มถึง แต้มสะสมถึงตามยอดที่เขากำหนดนะครับ500 แต้มนะครับ500 แต้มนะครับเท่ากับ100 บาท เราถึงจะสามารถแลกเงินเข้า PayPal ได้ วิธีแลกเปลี่ยนจากแต้มเป็นเงินนะครับ ก็คลิกตรงนี้ครับเนี่ยแลกเปลี่ยน เป็นนะครับและคลิกตรงแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดนะเราก็คลิกไปเลย เห็นไหมครับจะมีอยู่ทั้งหมด3ช่องทางนะครับก็คือ500แต้มเนี่ยเท่ากับ100บาท แล้วก็ 2,500 แต้มเท่ากับ500 บาทนะครับก็ แปลตามตัวตรงๆเลยนะครับคือ500แต้มเท่ากับ100บาทเราต้องมี แต้มรวมสะสมอย่างน้อยนะครับ500แต้ม เราถึงจะสามารถแลกเป็นเงินเข้า PayPal ได้นะครับ วิธีแลกเงินนะครับก็เลือกเลยนะครับสมมุติผมมี 1,000 แต้มเนาะผมมี 1,000 แต้ม ผมจะแลกเป็นเงิน200บาทเข้า PayPal นะครับผมก็กดคลิก ที่แลกเปลี่ยนเงิน100บาทเนี่ย2ครั้ง ผมก็ต้องส่งคำร้องขอการแลกเปลี่ยน2ครั้งนะครับ วิธีส่งคำร้องขอนะครับก็คลิกตรงนี้เลย คลิกเข้าไป จากนั้นนะครับคลิกชำระเงินออนไลน์ คลิก PayPal อาจจะมีช่องทางเดียวนะครับก็คือ PayPal แล้วเราก็ใส่อีเมลที่เราใช้ในการสมัคร PayPal นะครับตรงนี้จากนั้นก็ใส่ชื่อ PayPal ของเรา และช่องตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะผมเดี๋ยวผม xxx ไว้นะครับ xxxx ไว้ก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ของเราก็คือเมื่อเราใส่หมายเลขโทรศัพท์แล้วเรากดรับรหัสผ่าน dynamic นะครับทางเว็บก็จะส่งรหัสผ่าน dynamic นะครับรหัสผ่าน dynamic มายังโทรศัพท์มือถือของเรานะครับให้เรากรอกรหัสผ่าน dynamic นะครับใส่ตรงนี้ และก่อนกดนะครับคำร้องขอการแลกเปลี่ยนนะครับให้เราตรวจสอบก่อนนะครับว่า อีเมล PayPal แล้วก็ชื่อ PayPal เนี่ยของเราเนี่ยมันถูกต้องไหมถ้าตรวจสอบโอเคแล้วก็ กด ส่งคำร้องขอการแลกเปลี่ยนเลยครับ อย่างที่ผมบอกเนาะอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้สมมุติว่าผมมี 1,000 แต้ม ครั้งแรกผมคลิกไปแล้วแล้วผมตอนนี้ก็เหลืออยู่500แต้มนะครับผมก็ คำร้องขอการแลกเปลี่ยนใหม่เป็น2ครั้งนะครับ จะเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ถูกลงนะครับเมื่อเทียบกับสัดส่วนเงินที่เราได้รับแบบนี้ครับ หลายๆคนสงสัยนะครับว่ามันแลกได้ไหม ผมว่ามันแลกได้นะครับแลก100 บาท2ครั้งได้นะครับ3ครั้ง4ครั้งก็ยังได้นะครับแต่ที่เขาสร้างขึ้นมา500 1,000 ก็เพื่อ ความรวดเร็วนะครับในการส่งคำร้องขอ ความรวดเร็วในการส่งคำร้องขอ เนาะ ไปหน้าแรกนะครับหน้าแรก เนี่ยอย่างที่บอก วันนี้ก็มีแบบสอบถามนะครับ7แบบสอบถาม7แบบสอบถามแบบสอบถามจะมาทุกวันมาทุกวันเป็นเว็บที่แบบสอบถามนะเข้าทุกวันนะครับโดยเฉพาะต้นเดือนและกลางเดือนแล้วก็ ช่วงเกือบท้ายๆเดือนนะครับเกือบไปท้ายเดือนอีกชุดหนึ่ง วิธีการทำแบบสอบถามนะครับก็กดมาตรงนี้ครับแบบสอบถามคลิกเข้ามา ก็จะเห็นเป็นแบบสอบถามนะครับ7แบบสอบถาม ตรงนี้คือคะแนนรางวัลนะครับเมื่อเราตอบแบบสอบถามผ่านนะครับ ตอบแบบสอบถามสมมุติว่าผมคลิกทำแบบสอบถามชุดนี้นะครับ คลิกไปปั๊บ เขาก็บอกกรุณาบอกว่าครอบครัวคุณมีสมาชิก สำหรับเทคนิคการตอบแบบสอบถามนะครับเดี๋ยวผมจะ แปะไว้ด้านล่างวิดีโอเหมือนกันต้องอ่านนะครับต้องอ่านถ้าอยากตอบแบบสอบถามผ่านต้องอ่านครับ ผมแนะนำให้ต้องอ่านนะครับ สมมุติว่าผมตอบแบบสอบถามวันนี้ผ่านผมก็จะได้แต้มนะครับที่แสดงก่อนหน้านี้ก็คือ100กว่าแต้ม153กว่าแต้มใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะแบ็กกลับไปดู เอากลับไม่ได้ไม่เป็นไรเปิดอันใหม่เลย เนี่ย154แต้มถ้าผมทำผ่าน ถ้าผมทำวันนี้ผ่าน สำหรับเทคนิคการตอบแบบสอบถามเนาะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับแปะไว้ด้านล่างวิดีโอเหมือนกัน สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยนะครับทุกเพศทุกวัย เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการสมัครนะครับเดี๋ยวกดล็อกเอาท์ก่อน วิธีการสมัคร เอาใหม่ เดี๋ยวกดล็อกอินเข้าไปเอาลิงก์ก่อนครับก๊อปลิงก์ก่อน ผมทำให้เห็นเลยนะครับ วันนี้ทำไมเมาส์กระพริบ ขอเปิดใน Firefox แล้วกันนะครับ เปิดใน Firefox กี่นาทีแล้วเนี่ย6 นาทีแล้ว โอเคไม่เป็นไร กดหน้าจอลง รอสักครู่นะครับมันกำลัง ค้างอยู่ มาแล้ว โอเคครับเนี่ย เมื่อเราคลิกลิงก์นะครับคลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างวิดีโอเสร็จนะครับมันจะมาหน้าแบบนี้เลย เขาก็มี เนี่ยเขามีข้อเตือนแล้วก็อะไรเนี่ยคำเตือน ขอแนะนำให้ท่านใช้ Hotmail อะไรแต่ผมขอแนะนำให้เป็น Gmail นะครับ Gmail ฟันธงว่าจะมีการแจ้งเตือนแบบสอบถามนะครับผ่าน Gmail ไม่รู้ว่า Hotmail เนี่ยมันจะขึ้นแบบไหนแต่ Gmail มันจะแบ่งสมมุติเล่นเฟซก็อยู่ใน โซเชียล อีเมลหลักก็มันจะแบ่งออกเป็น3กล่องเลยครับมันจะแบ่งของมันเอง ผมเลยแนะนำ Gmail เมื่อเราคลิก ลิงก์ด้านล่างวิดีโอเสร็จนะครับจะมาหน้าแบบนี้เลยให้เราใส่ชื่อจริงนะครับชื่อจริงชื่อเล่นของเราแล้วก็อีเมลพูดง่ายๆคือให้เราใส่ข้อมูลของเราครับจากนั้นก็ใส่อีเมลใส่ตั้งรหัสผ่านต่างๆแล้วก็กด เริ่มการลงทะเบียนนะครับเขาก็จะมีบอกทุกขั้นตอนเลยครับไม่ต้องกลัวครับว่าจะสมัครยังไงสมัครเสร็จแบบไหนไม่ต้องกลัวครับเพราะเขาจะมีบอก โอเคครับเมื่อเราสมัครเสร็จนะครับให้เราไปเช็คที่ กล่องจดหมายนะครับใน Gmail ของเราด้วยเผื่อเขาจะให้ยืนยันตัวตนนะครับให้เราไปเช็คอีกทีนะครับ การสมัครก็ง่ายๆครับ ง่ายๆไม่ยาก สำหรับมือใหม่เนาะมือใหม่ก็อย่าลืมสมัคร PayPal ด้วยแล้วกันนะครับ PayPal ก็สมัครฟรีเดี๋ยวผมขอบอกไปเลยแล้วกันว่า PayPal สมัครแบบไหนคลิกไปที่ PayPal ก่อน ก็ เสิร์ชคำว่า PayPal นะครับใน Google คลิกเป็นภาษาไทยนะครับเนี่ยมันจะมีแบบของ .com ก็คือทั่วไปนะครับแต่ของเราจะคลิกเป็นแบบภาษาไทยเนี่ยอันนี้ก็คลิกไป ก็คลิกตรงนี้ครับสมัครสมาชิก คลิกสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว ให้เราเลือกนะครับฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อสินค้าด้วย PayPal นะครับก็คือ บุคคลธรรมดาหลักๆอย่างพวกเรานี่แหละครับส่วนฝั่งขวามือสำหรับคนที่เปิดธุรกิจของตัวเองนะครับเปิดธุรกิจของตัวเอง ฝั่งซ้ายมือนะครับจะยืนยันง่ายตัวตนง่ายกว่าให้ผมแนะนำฝั่งซ้ายมือนะครับให้เราคลิกเริ่มใช้งานเลย จากนั้นก็ให้เรากรอกข้อมูลนะครับอันนี้ไทยถูกแล้วเราก็ใส่ที่อยู่อีเมลผมก็ขอแนะนำเป็น Gmail เหมือนกันนะครับ Gmail จากนั้นก็ตั้งรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านนะครับจะเป็นตัว ภาษาอังกฤษนะครับตัวภาษาอังกฤษมีทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ผสมตัวเลขนะครับ พูดรวมๆก็คือตัว ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวเลขผสมกันนะครับ รหัสผ่าน แล้วก็กดดำเนินการต่อไปเลยนะครับดำเนินการต่อเขาก็จะให้กรอกข้อมูลต่างๆ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรติดต่อให้แหละครับ สมัครฟรีครับเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเขาก็บอก เมื่อเราสมัคร PayPal เสร็จนะครับเราก็สามารถยืนยันตัวตนนะครับผ่าน บัญชีธนาคารนะครับบัญชีธนาคารสำหรับวิธีการยืนยันตัวตนนะครับผ่าน บัญชีธนาคารนั้นก็หา ดูได้นะครับบน YouTube ก็มีเยอะแยะอยู่นะครับไม่ยากไม่ยาก โอเคครับวันนี้ผมก็ขอมารีวิวแค่หอมปากหอมคอนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจงานออนไลน์นะครับอาจจะเป็นงานเสริมนะครับเป็นงานเสริมไม่ใช่งานหลักนะครับ ผมขอเน้นย้ำนะครับอย่าทำเป็นงานหลักนะครับ อย่าทำเป็นงานหลักให้เอาเวลาที่เราว่างจริงๆนะครับมาทำไม่ใช่ว่าให้เรานั่งจ้องคอมทั้งวันแบบนี้ก็เสียสายตาครับเสียสายตา ผมก็เป็นห่วงสมาชิกทุกท่านด้วยครับช่วงนี้ก็ฝนตกยุงเยอะระวัง ยุงกัดเป็นโรคไข้เลือดออกนะครับ <laughs> กินยากินอะไรห่มผ้าด้วยนะครับโอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอขอบคุณครับ